ธรรมวิภาค สำหรับวันนี้ก็เป็นทัศกะ คือหมวดสิบ โดย ได้อธิบายเรื่องหลักธรรมวิภาค ซึ่งเป็นการศึกษาศึกษา ของนักธรรมชั้นตรี ใน ของแม่กองธรรม สอบบาลีสนามหลวง ทุกๆคนที่เป็นพระใหม่ และธรรมศึกษาคือนักธรรมศึกษา ที่จะ เลื่อนระดับ ทดลองปัญญาภูมิความรู้ของตนเองก็เรียกว่ามีการสอบบาลีไอ้สอบนักธรรม แม่กอง ธรรมสนามหลวง ถ้าปีนี้กำหนดวันที่สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่วัน นักศึกพระนักศึกษา หรือนักศึกษานักนักนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายที่ได้มีโอกาสสอบ ก็ต้องผ่านการได้ยินได้ฟัง หลัก การอธิบายหลักธรรมตั้งแต่กระทู้ ธรรมะพุทธวินัย โดยเฉพาะ ที่วัด วัดบ่อกบ วนศิลาลอย แห่งนี้ ก็ได้มีการเรียนการสอนมาโดยลำดับ ใน ในช่วงเวลาที่ได้อธิบายหลักธรรม ธรรมวิภาค ซึ่ง ถามว่าจำเป็นไหม มันจำเป็นนะครับเพราะว่า บางคนนักศึกษาหรือพระภิกษุบทใหม่เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่า ธรรมะของพุทธองค์นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของตน หรือธรรมะจะต้องศึกษาทำไมธรรมะ ธรรมะ เกี่ยวกับอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันของคน แต่พอเมื่อศึกษาดูแล้ว ก็จึงรู้ว่า ตัวเรานั้นไม่สามารถจะแยกออกจากหลักธรรมะได้ ทั้งฝ่ายกุศลธรรมทั้งฝ่ายอกุศลธรรม กุศลธรรมและอกุศลธรรมนั้นก็เป็นเนื้อเป็นตัวของคนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคนเขาไม่รู้ เมื่อคนทั้งหลายไม่รู้ก็เข้าใจว่าตนนั้นหรือตัวตนนั้นอยู่อีกส่วนหนึ่ง บาปกับบุญนั้นอยู่อีกส่วนหนึ่งความจริงก็มีแค่สองส่วนครับคือส่วนบุญและส่วนบาปไม่มีส่วนที่สามเป็นส่วนของตนหรอก จำไว้นะครับท่าน มีส่วนบุญส่วนบาปเท่านั้น ไม่มีส่วนที่สาม ทำบุญตอนไหนก็เป็นบุญตอนนั้นทำบาปไหนก็คือบาปตอนนั้นไม่มีว่าเป็นตัวตน หรือเป็นตนเข้าไปทำหรอกมีแต่สภาพของกุศลกับอกุศลที่ปรากฏเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลักธรรม หลักธรรมะ ที่เป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรมเนี่ย เขาให้น้อมดูในตัวเองว่ามีไหมที่ได้อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยตัวท่านมีไหม ฝ่ายบุญกับฝ่ายบาปเนี่ย ฝ่ายบุญมีไหมในตัวท่านฝ่ายบาปมีไหมในตัวท่าน ก็จะรู้เองว่าโอ้พออธิบายพอฟังอธิบายหลักธรรมไปโอ้นี่มีอยู่ในเรามีอยู่ในเรา ไอ้นี้ไม่มีอยู่ในเรา บุญตัวนี้มีอยู่ในเราบุญตัวนี้ไม่มีอยู่ในเราก็จะเข้าใจเองครับ คนทั้งหลายก็จะเข้าใจแบบนี้แหละถึงจะชื่อว่า เข้าใจหลักธรรม ที่ซึ่งเป็นสภาวะภายใน สำหรับ หมวดธรรมหมวดต่อไปนี้ก็เรียกว่าธรรมที่บรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆสิบอย่าง บรรพชิตหรือนักบวช หรือพระ นะครับหรือสามเณร หรือจะสงเคราะห์เข้าใน ประชาชนอุบาสกอุบาสิกาก็ได้ ประชาอุบาสกอุบาสิกาที่ปรารถนาจะ ให้ตัวเองเพิ่มหลักธรรมสิบประการนี้ไว้ในตัวเองก็ได้ แต่นี้พระพุทธองค์ทรงเน้นบรรพชิต หรือนักบวช ว่ามีสิบอย่างข้อที่หนึ่งครับ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว ไม่ว่าอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก ที่เหมือนที่หลวงหลวงพี่บอกว่าเอ้ยผมเหมือนไม่เห็นเป็นพระเลยบวชเข้ามาแล้ว คือหมายความว่าผมออกจากโบสถ์แล้วผมผมเป็นพระแล้วเหรอ บางคนไม่รู้ตัวเลยครับออกจากโบสถ์มาก็จากคนธรรมดาเป็นคนห่มเหลืองแล้ว จากนุ่งกางเกงมานุ่งสบงจีวรแล้ว เรียบร้อย แล้วเป็นพระตรงไหน ถ้าไม่ศึกษาธรรมของบรรพชิตก็ไม่เป็นพระครับ เป็นพระไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวจะกลายเป็นพระไข่เน่า คือมันมันเหม็นนะนะมันเหม็นเพราะฉะนั้นนักบวช ต้องเลิกเสมอว่าเอ้ย คนต้องรู้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่เหมือนฆราวาส เหมือนคนไม่ได้บวช เราเป็นคนบวชแล้วเป็นพระแล้วเป็นบรรพชิตแล้ว กิริยาอาการต่างๆกิริยาอาการ การยืนการเดินการนั่งการนอนเรียกว่ากิริยาอาการต่างๆการพูดการจาเนี่ย ก็เรียกว่ากิริยาอาการต่างๆพูดไปหัวเราะไปเอิกอักเอิกอักอย่างเงี้ยไม่ใช่ของบรรพชิตแน่ๆเลย หรือกระโดดโลดเต้นวิ่ง จ็อกกิ้งวิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่กิริยาของบรรพชิตแน่ๆเลยถึงแม้ว่าสมัยนี้คุณหมอบอกว่าพระต้องวิ่งออกกำลังกายบ้างเพื่อร่างกายแข็งแรงก็อย่าไปเชื่อคุณหมอแล้วกันนะ เพราะว่าพระท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่สมณะสารรูป เข้าใจ ถ้าอยากออกกำลังกายก็เดินรอบวัดสักร้อยรอบพันรอบ ก็ได้นะไม่ต้องวิ่งแต่เดินเอาเดินร้อยรอบพันรอบถ้าเดินได้เนาะไม่จำเป็นต้องวิ่ง นี่นี่นี่ความจริงนะครับ นี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ คือเราไม่ได้ว่ากันนะครับเราคือเดินเอา เขาเขาบอกให้วิ่งเราก็เดินเอาสักเขาบอกให้วิ่งสักร้อยรอบก็วิ่งพันรอบเราก็เดินพันรอบ เดินเอาเดินทน เดินทนเดินจงกรมทีนี้กำหนดสติเอาได้ได้ทั้งกุศลจิตด้วย ได้ทั้งพลังกายด้วยได้ด้วย เนี่ยเดินรอบป่านี่ก็ได้ ก็ไม่ต้องอ้างว่าไม่ได้ออกกำลังกายนี่ก็ได้แล้ว เดินบิณฑบาตนี่ก็ออกกำลังกายแล้วครับออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นกิริยาอาการใดๆของสมณะ เราต้องทำกิริยาอาการนั้นก็ศึกษาครับว่าสมณะ สมณะสารรูป จะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะถมน้ำลาย จะฉันอาหารจะอะไรก็ตามก็ตามทีครับต้องมีสมณะสารรูป ว่าเขาเดินยังไงพระสมณะเดินอย่างไร แล้วหรือชาวบ้านเดินอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ศึกษาดูไปกิริยาอาการครับ ให้เหมาะให้ควรกับกับการเป็นสมณะ สารสารรูปก็คือดูรูปของตัวเองว่าตัวเอง เหมาะควรกับการทำอะไรไม่เหมาะควรกับการทำอะไรเขาเรียกว่าสมณะสารรูป ข้อที่หนึ่ง ถ้าอาการใดๆไม่เหมาะ ก็จะทำอาการนั้นๆเช่นพูดเสียงดังตะโกนโหวกเวก พูดเสียงดังตะโกนโหวกเวกหัวเราะงอหาย เล่นสนุกเล่นตะกร้อเล่นฟุตบอล เล่นอะไรต่างๆ จีปาถะอย่างเงี้ย ต่อยมวยชกมวยออกกำลังกายซ้อมมวย ไม่ควรทำ ทั้งภิกษุทั้งสามเณรเขาจึงเรียกว่า เป็นเป็นพระแล้ว ไม่สมควรทำกิริยาอย่างสมณะ ไอ้อย่างอย่างอย่างฆราวาสให้ทำกิริยาอย่างสมณะ ข้อที่สอง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราต้องทำให้เขาเลี้ยงง่าย อันนี้ก็ต้องหยุดอยากครับอยากกินนะฮะ อย่าไปบอกคุณโยมว่าโอ๊ยอาตมาอยากฉันนั้นอยากฉันนี้อยากกินนั้นอยากกินนี้อยากกินโน้น นี่นี่ครับ คือไม่จำเป็น ไม่ไม่จำเป็นเลยยิ่งไปบิณฑบาตยิ่งบอกอาตมาไม่เอาหรอกอาตมาไม่ไม่ฉันข้าวอาตมาฉันตัง อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวคนเขาจะเอื่อมละอาเอาเดี๋ยวสังคมเขาจะประณาม ตำหนิติเตียนพระ รูปอื่นๆด้วย ไปเจอพระโอ้คุณโยมเมตตาสงสารจอดรับโยรับคุณพระข้างทาง พอขึ้นรถปั๊บ คุณพระไม่ไม่ไม่ขออาหารขอตังค์ นะครับบิณฑบาตเงินบิณฑบาตปัจจัยอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะ มันไม่ควร สายใต้เรามีบ่อยครับ คุณพระที่ท่าน ทำ มาหากินแบบนี้ นะสายเนี้ยมีบ่อย
เมื่อก่อนผมก็เคยคิดจะถามอาจารย์ว่าควรจะจอดรับไหม
อืม อืม นะคือจอดรับแล้วท่านผมเคยจอดรับผมผมเคยจอดรับพระคุณเจ้า ตามทางอย่างนี้แหละพอเขาเห็นหน้าพระเขาก็ไม่ไม่ไปด้วยครับ
ทั้งทางที่ควรจะไปด้วย
คำทั้งทั้งที่ควรจะไปด้วย
กลัวจะรู้ทัน
อืมเขาไม่ไม่กล้าไปด้วยก็คือ คือเราต้องบอกว่าเป็นพระต้องเลี้ยงง่าย คำว่าเลี้ยงง่ายก็คือ ไม่ใช่เลี้ยงแบบวัวเป็นควายนะครับ เลี้ยงง่ายก็คือ อาหารชาวบ้านเขาฉันอาหารอะไรก็ อย่างนั้นแหละไม่ต้องอาหารหรูภัตตาคารหรอก ไม่ไม่ต้องกินหรูอยู่ อยู่แบบ อยู่แบบอะไรนะ อยู่แบบเทวดาไม่ต้องกินหรูอยู่แบบเทวดาอยู่กินยังไงก็ได้ที่เขา ที่เขามีให้ฉัน ขอร้องอย่าไปสั่ง ไอ้หูฉลาม อย่าไปอย่าไปสั่งอะไรนะ หมูกระทะอย่าไปสั่งอาหารแบบนั้นแบบนั้น ให้โยมมาถวายนะครับ อันนี้ไม่ควรอันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงยาก เคยโยมเขาอาจจะ ถ้าเขาคุ้นเคยกันเขาอาจจะไม่คิดอะไร แต่คนอื่นเขาจะคิด โยมที่ยินดีจะให้เนี่ยไม่คิดหรอก เชื่อเชื่อใจได้โยมไม่ไม่คิดหรอกตอนแรกอะ แต่พอต่อไปเขาก็แอบคิดถ้าเบียดเบียนเขาบ่อยๆ มื้อแรกเขาคงจะเฉยๆนะครับมื้อแรกหมด คงเฉยๆฮะ เหมือนไปกินหูฉลามอย่างเงี้ยโอ้ภัตตาคารนั้นภัตตาคารนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ นี่จะบอกว่าโอ้ยวิบากของผมวิบากยังไงสั่งเอา นั่นก็วิบากก็คือไม่ต้องสั่งครับ รับตามที่เขาถวายเขาเรียกวิบากแต่ว่าถ้าไปสั่งว่าอาตมาต้องการฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่วิบากครับ <laughs> วิบากคนอันนี้คือกรรมคือ คือเป็นเรื่องของกายวิญญัตกับวจีวิญญัตนี่เป็นเรื่องของวจีวิญญัตคือออกปากขอโภชนาหารขอโภชนะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายคือชาวบ้านเขากินอะไรก็กินอย่างนั้น ไม่ใช่เขาใส่บาตรอาหารอย่างนี้แล้วเอาไปโยนทิ้ง ตัวเองอยากจะฉันอาหารอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ควร ก็ ถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าจะถือแบบไหนก็ ก็แบบ สมมติเราเราเราฉันมังสวิรัติเนาะไม่ไม่ฉันปลาและเนื้อ ก็บอกอาตมาบินแต่ข้าวก็พอ รับบาตรแต่อาหารแต่แต่ข้าว นะครับ ก็ได้ แล้วก็กับข้าวก็ไปหาเอง แต่ก็ทำหุงเองไม่ได้อีกแหละ หาเก็บใบไม้เองก็ ไม่ได้อีกโอ้ก็ลำบากอีกนะ ก็ ก็คิด
ต่อต่อไป
ก็เลือกเอาแล้วกันว่าฉันยังไงเอาให้ตัวเอง ไม่ลำบากและก็ชาวบ้านไม่ลำบากพอ ข้อต่อไปนะครับข้อที่สาม บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกาย วาจาอย่างอื่นที่เราต้องทำให้ดีไปมากกว่านี้ มีอยู่อีกไหม ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ คือว่าอาการของเรากิริยาอาการของเราเนี่ยคือมันดีอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าจะดีกว่านี้ทำได้อีกไหม หรือ มันก็ทำได้แหละแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเป็นคนอย่างนี้ ผมอาตมานิสัยอย่างนี้คุณโยมจะให้ดีไปกว่านี้ไม่ได้หรอก มันได้มันทำได้อยู่ คือบางอย่างมันทำได้ นะครับว่าเราคงควรจะ ใช้กิริยาอาการ กายวาจาเช่นเป็นพระ ควรพูดอย่างไรพระสมัยก่อนใช้คำว่า อาตมานะครับ หรืออาตมาภาพ อันนี้เป็นทางการอาตมาภาพ กับ รูป ตอนหลังก็คำว่ารูปรูปอย่างนั้นรูปอย่างนี้ตอนหลังก็มา ฉัน นะครับใช้คำว่าฉัน บางคนก็ว่า แต่ทางทางภาคกลางของของของผมนะครับของของอาตมาเนี่ยใช้คำว่าฉัน ฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้อันนี้คือพูด แล้วก็แต่ว่า เขาไม่ให้ใช้คำว่าครับผม ภิกษุไม่ควรพูดคำว่าครับผม ไม่ไม่ควรพูด เพราะว่าต้องใช้วาจาว่าอาตมา หรือ อาตมาอย่างนั้นอาตมาอย่างนี้ ถ้าไปบอกกับผมอย่างนั้นกับผมอย่างนี้ก็ไม่ได้จะใช้คำว่าข้าพเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เหมาะ ก็มีแต่อาตมา รูป ฉัน ก็แค่นี้ได้แค่นี้ก็อาตมาดีที่สุด
เราเราเรา
เรา เราเราอย่างนั้นเราอย่างนี้ก็ ก็ยังได้อยู่ นะ แต่ว่าไม่ควรครับผม ครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ควร ครับกับผมอย่างเงี้ย ครับกับผม เป็นถ้าพูดกับพระนี่ด้วยกันก็คือครับผมได้ ครับผมได้ ถ้าพูดพระเป็นพูดกูพูดมึงพูดเองเองมาพาโวยยังไม่ได้ครับ พูดกับคุณพระด้วยกันก็พูดครับ กับผม แล้วแต่หรือขอรับแล้วแต่พระระดับผู้ใหญ่ระดับไหน หรือเจ้าพระคุณก็แล้วแต่จะใช้ศัพท์ แต่กับชาวบ้านไม่ควรครับผมโดยเด็ดขาด นะจำไว้หลวงพี่ ถ้าพูดกับพระด้วยกันนะครับได้ แต่ถ้าพูดครับผมกับชาวบ้านมันเหมือนกับจะลดตัวลงไป เป็นผู้รับใช้เขา ข้อที่สี่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวเราเองติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ นี่ต้องถามตัวเองครับ ต้องพิจารณาตัวเองลงไปให้ถึงลึกให้ถึงกึ๋นเลยว่าเออเราติเตียนเราเองได้ไหม ด้วยศีล เราปฏิบัติตัวทางกายวาจาถูกต้องแล้วหรือยังตำหนิตัวเองได้ไหม ถ้าตำหนิได้ก็ถือว่า ผ่าน นะครับแต่ถ้าเราไม่เคยพิจารณาเลย ดูแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลยอย่างเงี้ยมันจะน่าเกลียดโอ้โห ว่าคนอื่นเอาว่าคนอื่นเอาแต่ตัวเองนี่แผลเต็มตัวเลย <laughs> มันก็ไม่เหมาะไม่เหมาะ นะครับ ว่าตัวอื่นว่าไม่มีมารยาทโอ้โห เสื้อผ้าไม่ยอมซักยอมยอมซักเลยจีวรจีวรเนี่ยแต่ตัวเองเหม็นกุ้มเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควร เดี๋ยวชาวบ้านจะว่ากลิ่นพระสงฆ์นี่อัศจรรย์ กลิ่นของพระคุณเจ้านี้น่าน่าอัศจรรย์จริงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาดูตัวเองก่อน ก่อนจะไปตำหนิติเตียนใคร เมื่อพิจารณาตัวเองดีแล้วด้วยกายวาจาว่าเออเราเป็นผู้ดีแล้วทางกายทางวาจาที่เรียกว่าศีล ข้อที่ห้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้ผู้รู้ใคร่ควรดีแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายคนมีปัญญาทั้งหลายเนี่ย ใคร่ควรแล้วติเตียนเราด้วยศีลได้หรือไม่ ถ้าเขาติเตียนได้ก็ก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะบางทีเนี่ยผู้รู้มีทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายอุบาสกอุบาสิกา ติเตียนได้นะครับ ภิกษุสมัยก่อนอย่างท่านพวกท่านพระอุทายีเนี่ยถูกนางวิสาขาติเตียน ถูกอนาถบิณฑิกะเศรษฐีติเตียน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลติเตียน เขาติเตียนได้นะครับติเตียนติเตียนนี้ติเตียนแล้วเราต้องแก้ไขไม่ติไม่ใช่เขาติเตียนเราเราสวนกลับนะครับ พระสมัยนี้เขาเรียกพอพอชาวบ้านติเตียนแล้วสวนกลับเลย <laughs> สวนกลับเลยถ้าตัวเองมีสื่อในมือสวนสวนในเพจเลย สวนในเฟซเลย สวนในไลน์เลยอย่างนี้ไม่เหมาะครับไม่เหมาะก็คือ เขาพิจารณาดูแล้วเขาติเตียนเราด้วยศีลว่าท่านทำไม่เหมาะเลยกิริยาอาการอย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรจะทำ แต่ว่าคุณพระบางทีท่านก็เข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีความรู้แล้วเป็นคนสอนคนอื่นได้อย่างเดียวคนอื่นห้ามสอนท่าน ก็ก็มีครับท่านก็ไม่ยอมรับความติเตียนนั้นนั้น ก็จะกลายเป็นความเสื่อมไม่เป็นความเจริญในพระพุทธศาสนาเลย ข้อที่หก บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ต้องคิดอยู่เสมอว่าของรัก ของรักอาจจะเป็น คือพระเสียใจไม่ได้ครับ เป็นพระห้ามร้องไห้ เป็นพระห้ามเจ็บปวดผมจะผมจะพูดอย่างนี้มันก็แรงเกินไปนะครับเป็นพระห้ามเจ็บปวดหลวงพี่ เป็นพระห้ามร้องไห้ เป็นพระเข้าโรงพยาบาลแล้วห้ามร้องอดอดควรอดโอย เมื่อก่อนนี้มีหลวงตาคนหนึ่งมามาอยู่ด้วย ผมบอกหลวงตา อย่าร้องไห้สิอย่าร้องสิมันเสียสถาบันพระหมด ก็แกก็บอกผมเจ็บนะอาจารย์เออเจ็บก็อดทนไว้ อดทนไว้เป็นพระห้ามร้อง เป็นพระห้ามเสียใจ เอามันเกี่ยวกับอาจารย์เกี่ยวสิเสียสถาบันนุ่งห่มผ้าเหลืองหมด ก็คือต้องต้องเข้าใจว่าเป็นพระเขาต้องอดทนไว้ครับเกิดคุณพระวิ่งหนีก่อนเพื่อนแล้วคุณโยมจะอยู่ไงไง นะ เราสังเกตว่าเออถ้าถ้ามันมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นเนี่ยพระวิ่งโกยแนบเลย แล้วคุณโยมเขาจะมีที่พึ่งได้ไง เพราะฉะนั้นเป็นพระเนี่ย จะต้องพิจารณาเสมอว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่า เราจะต้องเป็น ต้องต้องพลัดพรากแน่ในไหนๆก็ต้องแน่ไหนละ ยังไงก็ต้องพลัดพรากแน่เลย เอาข้อที่เจ็ดบรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตัว เราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว นะครับไม่ต้องโทษคนอื่นนะครับบรรพชิต บรรพชิตไม่ต้องโทษสังคม ไม่ต้องโทษสถานที่ไม่ต้องโทษดินฟ้าอากาศต้องโทษตัวเองอย่างเดียว เขาจึงบอกว่า เราดีก็ดีฮะ เราดีก็ดีเองเราชั่วก็ชั่วเองไม่ใช่มีคนอื่นมาชวนให้เราชั่วนะครับแล้วเราชั่วไม่ใช่มีคนอื่นชวนเราดีเราดีนะ เพราะฉะนั้นบรรพชิตอยู่ที่การศึกษาตัวเองว่าจะดีจะชั่ว ก็ต้องเลือกการศึกษาเอาต้องศึกษาเอานะครับถ้าไม่ศึกษาเอาแล้ว มันจะวิปริตเอาได้ บรรพชิตหรือนักบวชนะครับในทางพระพุทธศาสนาเขาให้ต้องมีการศึกษา ถ้าไม่ศึกษาแล้วจะเอาเรื่องจะทำสิ่งผิดๆนะ จะกลายเป็นคนวิปริต จะกลายเป็นคนผิดเพี้ยนทางพระธรรมวินัยจะเป็นคนบิดเบือนพระธรรมวินัยเองก็คือบรรพชิตนี่แหละ ด้วยการหลักปฏิบัติ ที่แปลกๆประหลาดประหลาด ทำตัวแปลกๆทำตัวประหลาดประหลาดทำตัวจะว่า เข่งหรือเกรงหรือขลังหรืออะไรก็ ต้องดูต้องพิจารณาดูเอานะครับว่าเหมาะไม่เหมาะ ควรไม่ควร ข้อต่อไปข้อที่แปด บรรพชิตควรพิจารณาหนึ่งหนึ่งว่าวันคืนล่วงไปในบัดนี้เราทำอะไรอยู่ มาดูข้อที่เจ็ดนิดหนึ่งครับข้อที่เจ็ด เมื่อ จำย้อนข้อที่เจ็ดนะเรามีกรรมเป็นของของตัว ทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว พอดีมีเรื่องของ ภิกษุ หรือฝ่ายบรรพชิตเรา เจ้าคณะพระสังฆาธิการถูกปลดจากตำแหน่ง นะครับ ก็ ความจริงก็เป็นเรื่องของกรรมเป็นของของตัวนะครับ กรรมเป็นของของตัว ถ้าทำดี บางที บางทีทำดีหรือทำไม่ดีก็ตามนะยศถาบรรดาศักดิ์ก็เกิดขึ้นได้ บางทีทำดีหรือทำไม่ดีก็ตามยศถาบรรดาศักดิ์ก็หมดได้ นะครับ ถ้า ถ้าทุกคน ถ้าอะไรวะ ถ้าหลุดพ้นจากตำแหน่งแล้ว เกิดขบวนการ เรียกร้อง ก็เหมือนกับสังคมของคนนะครับ ถ้าอยากได้อะไรก็ประท้วงประท้วงอยากได้อะไรก็ประท้วงประท้วงเนี่ย ผมว่า สังคมมันจะแปลกๆอยู่ สังคมมันจะแปลกแปลกเกิดเกิดเราอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาเราก็พาคนไปประท้วงมันคงจะน่าเกลียดมากเลย หรือพอเราถูกปลดเราจะพาคนไปประท้วงก็คงจะน่าเกลียดมากเลย มันเหมือนกับเกมอะไรสักอย่าง นะเราไม่ยอมรับ game over ที่จริงเรื่องบางเรื่องครับ มันมีมันมีเลสไน ทุกคนนะ ทำมันมีเลสไนทั้งนั้นแหละ เลสไนนั่นแหละครับบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่อง ถ้าใครไม่รู้เรื่องก็จะตกเป็นเครื่องมือของคนที่เขารู้เรื่อง เพราะฉะนั้นบางอย่างนะครับ ผมให้ความหมายไว้โดยนัยยะว่า ถ้าเฉยได้ก็คือเฉยเนาะ แต่ถ้าถ้าไม่เฉยก็จะมีการขุดคุ้ยต่อ พอขุดคุ้ยต่อแล้วก็จะเจอ ขยะมูลฝอย ที่ ที่เอาขยะ คมถมไว้อีกทีหนึ่งขยะเน่าอยู่ข้างล่าง ขยะดีๆอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าลื้อไปลื้อมาลื้อมาลื้อไปเนี่ย ขยะโผล่ทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะ แล้วมันจะเสียหาย สะเทือนวงการ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีนะครับผมว่าก็ อะไรผ่านมาก็ผ่านไป อะไรผ่านมาก็ผ่านไป เราถึงจะอยู่ได้แต่ถ้าอะไรผ่านมา จะเอาคืนอย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดแหละในสังคมไม่ว่าสังคมพระหรือสังคมของฆราวาส เอาข้อที่เก้า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ นะคือแต่ละวันแต่ละวันอายุเราผ่านไปเนี่ยบัดนี้ เราทำอะไรอยู่บ้างหรือนอนกินบุญบุญเก่า บางคนก็นอนกินบุญเก่าของพระพุทธเจ้าครับ บวชบวชมาแล้วไม่ทำอะไรเลยพระพุทธเจ้าทำดีแล้ว แต่เราเนี่ยอาศัยใบบุญพระพุทธเจ้ามาอยู่ในพระศาสนา บายเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้มองเห็นได้ชัดครับ คือภิกษุเนี่ย นักบวชภิกษุบางรูปครับท่าน สบายจริงๆ เพราะท่านกินบุญเก่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทำไว้หมดแล้ว แต่บุญพระพุทธเจ้ายังเผื่อแผ่มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงให้บรรพชิตพิจารณาทุกๆวันว่า วันคืนล่วงไปเราทำอะไรอยู่ เราทำให้เกิดประโยชน์สำหรับพระศาสนานี้บ้างแล้วหรือยัง ข้อที่สิบ ไอ้ข้อที่เก้าข้อต่อไปบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรายินดีในที่สงัดหรือไม่ เราอะ สงัดกายบ้างไหม คือ อยู่คนเดียวบ้างได้หรือเปล่าสงัดกายกายวิเวก จิตเราสงัดหรือเปล่า คือเรามีตัณหากิเลสเป็นเพื่อนสองหรือเปล่า นอนกลางคืนคิดคุ้นทุรนทุรายด้วยความโลภความโกรธความหลงบ้างบ้างหรือเปล่า ปัญญาหรืออุปธิวิเวกนะครับ เราปราศจากอุปทานบ้างแล้วหรือยังในอุปทานทั้งกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลวัตตุปาทานอัตตวาทุปาทาน เราปราศจากอุปธิเหล่านี้แล้วหรือยัง เราสงบแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเราเนี่ยยินดีไหม กายสงัด จิตสงัด เราอยู่คนเดียวได้ไหม หรือต้องอาศัยหมู่คณะ เราชอบความสงบไหม ถ้าเราชอบความสงบเราก็เรียกว่า เรา ชอบความสงัด ข้อที่สิบบรรพชิตควรพิจารณา หนึ่งเนืองว่าคุณวิเศษคุณวิเศษใดๆของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินเมื่อเพื่อนเวลาเพื่อนเพื่อนบรรพชิตถามเราในภายหลัง คุณพิเศษตรงนี้ ถ้าสูงสุดคือ พระอรหันต์ ต่ำลงมาก็อนาคามีสกทาคามีและโสดาบัน เกิดเจอกันบวชเราบวชมาสามสิบพรรษา เพื่อนกันถามว่าเออ ท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณท่านหลวงพี่ท่านหลวงปู่ หลวงปู่มีคุณพิเศษอะไรบ้าง บวชมานานแล้วเออหลวงปู่ก็เออไม่รู้คุณพิเศษคืออะไร เป็นระดับนะครับ คุณพิเศษ จนระดับต่ำสุดนะฮะต่ำสุดก็คือการศึกษาครับ หลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่ อีกสติมันแปลว่าอะไร เอ๊ะสติมันทำยังไงถึงจะเรียกว่าสติ หิริมันคืออะไรหลวงปู่หลวงพ่อ โอตปะมันคืออะไรถ้าตอบไม่ได้นี่ นี่คือคุณชั้นต่ำนะครับ คือถ้าบรรพชิตหนุ่มสามเณรภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยถามเราภายหลังว่าเอ๊ะข้อนี้ มันคืออะไรมันหมายความว่าไงมันปฏิบัติได้อย่างไร ถ้าเราตอบไม่ได้นี่คืออายฮะ เขาถามธรรมะทุกหมวดให้อธิบายให้ฟังเนี่ยตอบไม่ได้อายครับ นี่คือคุณพิเศษระดับธรรมดา ระดับพหูสูตร ระดับพหูสูตรนี่คือต่ำสุดแล้ว นะ ระดับเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากเกิดเราเราพรรษาที่ห้าสิบอย่างเงี้ย ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเดียวเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นใครไม่รู้ไม่เกิดไม่ทัน ตอบอย่างนี้ก็หมดแล้วนะ <laughs> พระสมัยก่อนเนี่ยพระสมัยคนแถวแถวบ้านบ้านอดีตบ้านผมเนี่ย พอไปถามหลวงตาเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าเลยไม่รู้ <laughs> ตอบแบบชนิดที่ว่าคนถามหมดอะไรตายอยากชีวิตเลย เพราะจะ <laughs> ไม่ต้องมีคำถาม พระสมัยนี้ก็บอกอย่าถามกูไปถามกูนู่น ฮะ อย่าถามกูไปถามกูนู่น เออคืออย่าถามกูคืออย่าถามเราเลยไปถาม Google กูคำแรกก็คือตัวเองกูคำหลังก็คือ Google ถามมาคนนั้นรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าอย่าให้คนเขาต้องว่าโอ้ไม่ต้องไปถามท่านหรอกครับถามกูก็พอ อย่าให้สังคมเขาคิดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นพระเขาต้องต้องการตอบ ดิบๆถามเลยตอบเลย เอาเรื่องของบรรธรรม ที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ สิบอย่างเนี่ย เอาแค่นี้พอแล้วจะในขึ้นหมวดต่อไปเลย